ปักหมุดไว้นานมากแล้วกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่ให้เครื่องล้นๆแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำตัวเต็งตัวตึงแห่งปรีดีพนมยงค์ที่ใครผ่านไปผ่านมาได้ชิมอวยว่าเนี่ยเป็นหนึ่งเบอร์ต้นๆของก๋วยเตี๋ยวต้มยำเครื่องที่ใส่มาจะมีหมูสับหมูนุ่มกระเพาะตับและเกี๊ยวอวบอ้วนตัวใหญ่ราคาชามนี้ธรรมดา เจ็ดสิบ บาท ความเผ็ดเขาก็มีแบบสามระดับเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากสามารถบอกที่ร้านได้เลย ตัวเครื่องในที่ให้มาชิ้นใหญ่ทำมาดีไม่มีกลิ่นคาวบะหมี่ป๊อเส้นแบนๆนี่คือถูกใจ จะมีหมูสับที่มี texture ให้ได้เคี้ยวเคลือบอยู่บนตัวเส้นพร้อมพริกพร้อมถั่วตามด้วยเกี๊ยวเนื้อแน่นที่ปรุงมาแบบไม่เค็มโดดและมาแล้วขอให้สั่งเลยกับเกี๊ยวทอดต้มยำน้ำมีหมูสับพร้อมน้ำซุปปรุงมาเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสซึ่งเมนูเนี้ยทางร้านเนี่ยจะแยกน้ำแยกเกี๊ยวมาให้แต่ถ้าชอบความชุ่มๆเนี่ยโยนเกี๊ยวลงไปในน้ำต้มยำได้เลยความกรอบของเกี๊ยวมีหมูเด้งแน่นๆตามด้วยน้ำซุปต้มยำนี่คือความอร่อยที่ใช่เลยรสชาติเขาจะมาแบบกลางๆใครชอบเผ็ดปรุงพริกเพิ่มได้เลยกับร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเฮียบิ๊กห้าหม้อร้านเขาจะอยู่แถวแถวซอยปรีดีพนมยงค์สิบหกเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มปิดวันจันทร์สำหรับใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูสับเครื่องล้นๆเนี่ยอยากให้แวะมาลองแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย